แม็กกี้
ครับ
วานนี้แหม คลิปอันที่ลงไปเรื่องเว้าภาษาอีสานวันละคำ
เดี๋ยวเคลียร์กันก่อน
คนฮาอีหลี
เดี๋ยวเคลียร์กันก่อน
เคลียร์หยัง
ไปเฮ็ดคลิปอีหยัง แม็กกี้ทันได้ตื่นอีหยัง
โอ้ ไปตลาดบางเช้าหั่น
อีหยัง
แม่ยายวิวมาปลุก พาไปกับข้าวตลาดแต่บางเช้า มาแต่เช้าพุ้น
ข่อยบ่ทันได้ตื่นจังได๋ ข่อยนั่งฉี่ในห้องน้ำ
เอา ก็มันเดิกเนาะ คนกำลังนอนแซ่บๆ นอนอยู่ในเต็นท์อยู่อีหยัง
อีหยัง
จังได๋ยังมาปลุกไปซื้อกับคงกับข้าว
เอ้า ก็ซื้อมากินเช้า
ไปไปไป ไปเอาให้มันแล้วเถอะ
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอา สองคนนี้สิไปเอาหยังล่ะ
เอาอีหยังอีก
ไปเอาเฟืองแหม เว้ากันไว้ว่าสิไปเอาเฟือง
โอ้ย เว้าไปกำกวมอีหลีวะ คนอื่นเขาก็เลยคิดว่าไปเอาให้มันแล้วมันทั่ว
แม่กี้คิดลึกเนาะ เบิ่งแหน่แต่อีหยัง อยู่ในห้องผู้เดียว เบิ่งแต่หยัง เบิ่งซีรีส์
เอา ผมเบิ่งซีรีส์
ซีรีส์อีหยัง
โอเค
อย่าว่าแต่เมื่อกี้คิดโลด ผมก็ยังคิดอยู่ อย่า ป้าๆ ไปเอาให้มันแล้วเด้อ
ไปเอา
นั่น
เออ นั่นน่ะ ไป ขับรถไปนำก้นไอ้จัน
เอารถไปเอาอีกแล้ว
ไปเอาเฟือง
โอ้ย เย้ยก็จะบอกกำกวมไหมล่ะ แม็กกี้ยังพร้อมสแตนบายเสมอเลย ป้าไปเอาแล้ว
โอ้ย ข่อยนี่สบาย บ่ต้องห่วง เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างให้ข้าวกัน
โอ้โอ้ มา มา เอารถอีแต๊กเราเคลียร์ให้เลยบ่
โอ้ย หนาวๆ จังสิบรรยากาศคืออยู่นี่ ไปเอาอันนี้
ไปเอามันแล้วติ โอ้
อิหยังเกาะ
อาจจะ
เออ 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 เพิ่นสิเอารถอีแต๊กที่พุ่นแกมา ไป
มันสิไปตาม
ไปขนซอยซื้อ
บ่ ชวนไปเอาบ่เนี่ย คือไปเอาเฟียงมันบ่ บ่ได้ไปเอาอย่างอื่นแม่ โอ้ย แม็กกี้เลยว่ามันไปเอามันแล้ว แม็กกี้ว่า ความคิดอีหลี
พร้อมเสมอ
ความคิดมีแต่เรื่องอันเดียวเลยเนาะ
ว่าจะเข้าไปในบ้านพุ่นล่ะครับ มันจังสิฮู้จักห้องน้ำอยู่หม่องใดข้างใน
มื้อเช้าเพิ่นลงฮอดห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำอยู่ไส
ยังอันใส่หูฟังว่านะ
โอ้ ตอนอ้ายไป ตอนอ้ายไปปลุกนี่ คือเอาบ่คันได้แล้วแม่นบ่
เอาบ่ บ้าติ
โอ้ยเนาะ
เอา
สิไปเอาจังได๋เนาะ เพิ่นนอนคนละหม่องเนาะ
บ่แม่น ก็เอาอันนี้แหม เอานาฬิกา เอาของ เอาหยังแหม
อ๋อ
เอาพี่วิวชวนไปเอาหยังหั่นน่ะ มึงอย่าหั่น
ไปเอาเฟือง
เออ เพิ่นไปเอาเฟือง
โอ้ ยามชวนหมู่ผมสองคน เย้ยก็ต้องบอกให้มันชัดเจนเด้
เอา ก็คุยกันว่าไปเอาเฟือง เอาไปเอามันแล้วไปซ้ำนั่น
หมู่ผมก็คิดว่าไปเอามันแล้ว เมื่อกี้เลยยังคิดไปหลายเลย ผมก็คิดแนบแนวจักหน่อยนั่นล่ะ
บ่เกี่ยว ผมมันติดซีรีส์
ไอ้จันว่ารถอีแต๊กบ่ต้องเอาไปเด้อ แต่คุณมาให้เฮาขี่รถเก๋งนำก้น
เอาฝากกาแฟให้แม็กกี้เอาให้มันแล้วมันทั่วก่อน
แม็กกี้เอาน้องเด้อมื้อนี้
โอ้ย อย่าว่าเถอะ
เออ ก็เอาน้อง
โอ้ เจ้าของผมยังเอาบ่รอดอยู่
เอาน้องให้มันแล้วแหม เข้าใจบ่
น้องตัวผู้คือตัวแม่ล่ะ
<laughs> มีไงวิวเว้าหยังเว้ากำกวมอีหลีวะ
คันตัวแม่นี่เอาอยู่
เบิ่งคำเว้าแต่ละอย่าง มื้อนี้แม็กกี้เอาน้องเด้อว่าซั่น
เออ
เอาก็เอาน้องไหม เอา
หรือว่าเฮาคิดหลายเกินวะ
เออ
เจ้าละคิดหลาย เขาบ่เคยคิดจักเทื่อ หาเว้า แต่ว่ามีแน่นิดหน่อย
ภาษาว่าพาไปเอาให้มันแล้ว ไปเอาเฟือง ก็คุยกันว่าเรื่องไปเอาเฟืองไง
เออ อีหยังของเจ้านี่
เขาแค่แม่น่ะ
สิได้โทรบอก สิได้โทรบอกอันไอ้เกิดมาได้แล้ว
เขาแค่แม่
อะไรของเจ้านี่
ก็เขาแค่แม่ไง
แค้วแค่แม่แหม
แค้วแค่แม่ก็คือ
ก็แค้วเล็บใหญ่อะแหม
แค้วเล็บใหญ่ แล้วแข้วเล่มใหญ่
โอ้ย ไป ไป ไป
แล้วมิสซีรีเด้
โอ้ย มิสซีรีก็มิสนั่นล่ะ
มิสซี่
มิสซี่ อย่าร้อง
อย่าร้อง
ไป ไปเอามาแล้วไป
เอาแล้ว <laughs> สวัสดีครับ พี่น้องครับ อย่าไปคิดหยังหลายครับ กับช่องแม็กกี้ มีแต่สายนี่แหละ บ่มี เขาเอิ้นหยัง บ่มีสาระหยังเลย มีแต่ความหื่น 18 บวก
ว่าหยาบบ่ได้ จังหน่อยแฟนคลับก็ด่าข่อยจังหน่อย
ว่าหยาบว่าจั่งใด หยาบ มึน หยาบ มึน หึ่น กึน อึย เอา แม่ใหญ่นี่อุ้มอีหยังอีกบ่นี่
อุ้ม
ลูกตายตามมา
นี่แหละกาแฟ นี่แหละกาแฟ กาแฟย่านแม็กกี้ว่าเมื่อคืน
เอ้า
เจอราชสีห์เนาะ
เจอราชสีห์เนาะ
ราชสีห์คำราม
มันบ่แม่นเสียงโกนเด้
เดี๋ยวมันหัวแต่ 4 นาที คันได้พอ 10 นาที ให้มันพอ 10 ก่อน
กาเที่ยสิไปส่งแม็กกี้มา
โอ้โห ก็บ่แม่นเต่าเนาะ ก็สิย่าง ไป ก็ซั่นก็เอามันแล้วมันทั่ว
ได้
มา ไปเอามันแล้ว
ลุก
แล้วก็แล้ว ก็สิได้เฮ็ดแนวอื่น
มีกระดาษทิชชู่บ่ล่ะ
เอามาเฮ็ดหยัง
เช็ดนั่นตั๊ว
เช็ดอีหยัง
เอาเช็ดเหงื่อมันหนาว
อันนี้แก้วเปล่าบ่นี่ เอาไว้
เอาขวดน้ำไปให้แม็กกี้นำจักขวดนึง
มันหนาว
เอาแก้วน้ำ แก้วน้ำ
เฮ้ย กินน้ำมันนั่นอย่างเดียวก็อิ่มแล้ว
แต่จังสั่นแล้ว หัวต่ำเด้อ
ปานนั้นว่า <laughs> คนอย่างผมบ่เคยก้มหัวให้ไผ แน่จริงอย่าก้มติ แน่จริง แน่จริงอย่าก้มตินี่
นอกจากช่างตัดผม
<laughs> ก็ลองอย่าก้ม
โอ้ ตาย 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 ตาย
ก็ลองอย่าก้มบางทีเห็นว่า นอกจากช่างตัดผม
อย่าสักอย่างเขาละ
แฟนคลับ เดี๋ยวแฟนคลับ เดี๋ยวแฟนคลับเม้นด่าเจ้าได้
เดี๋ยวแฟนคลับก็สิด่ามา พ่อใหญ่ป๊อปอีกแล้วติ เอาก้ม ก้ม
โอ้ เหม็นตดเว้ย
ก็อย่าว่าแต่แม็กกี้ก้ม ผู้พาไปก็ได้ก้มกันล่ะพี่น้อง
ไป
เดี๋ยว
ไปเอามาแล้ว
เบิ่ง เบิ่งสิพา เอาจินตนาการ เดี๋ยว จินตนาการของคำว่าล้างนี่เขียนว่าไง เอา อันลองเขียนคำว่าล้างตามจินตนาการล้างรถแม่ใหญ่วิว ล้าง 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 คำว่าล้างของแม็กกี้สิว่าไง ล้าง
โอ้ย นิสัย
นี่เห็นว่า
นี่ผู้ต้องหา เขียนไว้เสียเจ้า
อันนี้ผู้ต้องหาเห็นแล้วนี่ ล้าง ใส่เบิ่ง ล้าง เบิ่งใส่มือ นี่คำว่าล้างเขาจะฝึกไว้ ยามไปเขียนรถผู้ใดเขาก็ต้องจำเด้ ล้างวงกลม ล้าง ล้าง ขีดขึ้น ขึ้น ล้าง ไม้โท
ปาด ไม้โท หมุน คือมาใส่สูงแก
เอาไม้โทมันอยู่เทิงเนาะ ล้าง สระอา ล้าง
นิสัยเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาละ เอาละ เอาละ
เอามันต้องงองูดิ งองู ล้าง ล้าง
โอ้ย งองูมาโตใหญ่
อันนี้ล้างแล้วเนาะ
พอแล้ว มันเต็มแล้ว
ยังอีกอันหนึ่ง ก็ใส่คำหนึ่งก็ได้ ล้างหอ
นิสัยอีหลี หอหยัง หอ โอ้ย ล้างหน่อยมือหน่อย
มือไหน เอ้า อีหยัง โอ้ย หออะไรจะมามือ
หอนำมอเป็นมือ ถอดเกิบบ่เนี่ย
เออ ก็ถอดแล้วเนาะ
โอ้ ต้องถอดเกิบมันเนี่ย
เนี่ย บันไดสามขั้นนะ
นึกว่ามันบันไดสามทาง
หนึ่ง สอง สาม อ่ะ พี่น้องเฮาก็สิ
จ๊ะเอ๋
นี่หม่องนอน <laughs> สิเบิ่งหม่องนอนครับ หม่องนอนป๊อปอินดี้สมายนะครับ กางเต็นท์นะครับ <laughs> สิให้เบิ่งห้องนอนแม็กกี้แล้ว <laughs> ห้องนอนแม็กกี้
อ๋อ ข่อย VIP เนาะ ระดับห้าดาวเด้ แขกพิเศษก็ต้องนอนแบบ
นี่ห้องนอนแม็กกี้ เอ้ย
มันจะอยู่สบายเลย
เออ
แขกพิเศษเนาะ อยากดูท่านอนไหมคะ
นอนแบบไหน
อุ้ย
อุ้ย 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 อุ้ย
18 บวก
18 บวกอีกแล้ว
อยากดูท่านอนไหมคะ
เอานอนยังไงเอา
ก็นอนอย่างนี้ไง โอ้ย
โอ้ย นอนก็เดี๋ยว ใส่ เอายามนอน เอาปกตินอน นอนจั่งใดนี่ มันหัวแต่ 7 นาที ฮะ เหลืออีก 2 นาทีนี่
นอนกับบางเทื่อก็อยู่สิ
บัดนี้ <laughs> โกนจั่งใด โกนจั่งใด โกนราชสีห์จนอีกาแฟย้าน เอาโกนจั่งใด เทคนิคการโกน
เทคนิคการโกนบ่
คนเบิดเฮียนตื่นย้อนเสียงโกนของราชสีห์เนาะ เออ กาแฟจนเหงา <laughs> กาแฟจนป่วย มากาแฟจนป่วยในเลย แบบได้ยินเสียงโกนเมื่อกี้
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เสียงโกน
มันคือเสียงอะไร
เสียงสมาธิ
สมาธิอะไรอีก
อ้าว เวลาเขาสิเข้าเฝ้าพระอินทร์ก็ต้องมีเสียงแน่บ่ล่ะ เสียงหายโตเว้ย
โอ้ จั่งซั่นบ่เอิ้นเสียงหายโตนะ เสียงปรากฏโตแล้วจั่งซั่น
ยามนอนตะแคงมันสินี่เสียงทุ้ม
เสียงทุ้ม <laughs> เสียงทุ้ม
เออ นั่นล่ะ เสียงทุ้มนั่นล่ะ
เออ เออ
ยามนอนตะแคงปุ๊บมันสิเฮ็ดเสียงทุ้ม เออ แล้วคันนอนหงายปุ๊บ แต่ว่ายามคันเป็นเฮือนไม้นี่ นอนหงายนี่ เสียงอันเฮือนสิสะเทือนเลย แต่ว่าคันนอนอยู่ที่นอนสิ คันนอนตะแคงเสียงมันสิทุ้ม
สิทุ้ม
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ อันเดียวกัน
เออ
ตอนที่นี่ สบาย เราสบายแต่คนอื่นไม่สบายด้วย
เออ
เขาเจ้าว่า แต่ว่ามันว่ามียาแก้เสียงโกนอยู่ ข่อยบ่ทันได้ซื้อมากินอยู่
มาแก้เสียงโกนให้โกนดังหรือโกนหยัง
โกนเบา
<laughs>
เคยเบิ่งว่าช่องอีสานบ่เจ้าวะ เอาไปซื้อมากิน เออ มาเฮ็ดกินลองเบิ่งอยู่
กินแล้วมันสิเป็น
กินแล้วเขาเจ้าว่ามันสิ อัน คอมันสิโล่ง
คอมันสิโล่ง
เออ
เอา เสียงโกนมันบ่ได้ออกจากฮูดังบ่
บ่แล้ว บ่แม่นหมู พอสิ
<laughs>
เว้าไป มา มาเอามาแล้วมา
เอาหยัง
เอา
ยังบ่ทันได้จบก็คำว่าเอาเนาะ
มาเอามาแล้วปะ
โอ้ คักเนาะ
มา มาเอามาแล้วเร็ว
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับ
มีน้ำจักขวดป่ะนี่
อันนี้เป็นคลิปสุดท้าย น้ำ
แน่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 
ยังบ่จบเอา
โอ้ยยังวะ
พี่วิว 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 มีน้ำให้แม็กกี้ไหมครับ เอา คลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องส่ำนี้แล้วครับ 10 นาทีครับ 9 นาที